และนี่คือเกมเอาชีวิตรอด เก้าสิบเก้า คืนในป่ามรณะ และในวันนี้พวกเราทั้งสามคนจะมาสร้างป้อมปราการสุดโหดกัน
ใช่แล้ว โดยที่จะเป็นป้อมปราการที่เราจะสามารถใช้ชีวิตอยู่ในนั้นได้แบบชิลๆสบายๆถึง ห้าร้อยหกร้อย วันกันเลยทีเดียว
ถ้าพร้อมแล้วก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กด subscribe แล้วก็กดแชร์ แล้วก็ไปดูกันเลย
มาเป็น หนึ่งแสนห้าหมื่น คนแรกที่กด Subscribe ช่องด้วยกัน Let's go เอาแหละพรรคพวกทั้งสองคนวันนี้พวกเราจะมาสร้างป้อมปราการที่แข็งแกร่งที่สุดในเกมกันนะโอเคไหม
อย่ามัวแต่ช้าเลยไปเลยเหอะ
ได้เลยก่อนอื่นต้องเข้าไปในป่าซะก่อนเอาเชื่อเอาแหละพวกทั้งสามคนในวันนี้นะแผนการของเราก็คือการสร้างป้อมปราการที่แข็งแกร่งที่สุดในเกมในตอนนี้ เอ็น เจ น่ะได้ไปเห็นใน TikTok มาว่ามันมีป้อมปราการหนึ่งที่สร้างด้วยต้นไม้
ใช่แล้วแบบว่าใหญ่โตมโหฬารแล้วก็ดูเท่สุดๆไปเลย
โดยการเอาต้นไม้ที่เราตัดได้เนี่ยมันจะเป็นต้นเล็กๆใช่ไหมเราเอามาปลูกล้อมรอบแคมป์ไฟของเราตรงนี้เพื่อให้มันเป็นกำแพงยักษ์ไททัน
โอเคฟังเราไม่ยากเท่าไหร่งั้นก็มาเริ่มกันเลย
ใช่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยเริ่มจากการตัดไม้กันก่อนเลยดีกว่า Let's go ไปกันเลยพวกเรา
งั้นหน้าที่หาอาหารฉันจัดการให้กันแล้วกันนะ
โอเคถ้าอย่างนั้นนูบนายกับฉันไปตัดต้นไม้กันโอเคไหมอาชีพและในวันนี้นะครับทุกคนผมได้ทำการเอาอาชีพอาชีพหนึ่งมาหรือก็คือคลาสนักตัดต้นไม้นั่นเองอาชีพนี้นะครับก็อย่างชื่อเลยเริ่มต้นมาเนี่ยเราจะได้ขวานอย่างดีมาหนึ่งอันทำให้เราตัดต้นไม้ต้นเกมได้เร็วขึ้นโอ้นี่ไงได้มาแล้วหนึ่งอัน
เจ๋งแจ๋วตอนนี้แคมป์ของเราก็มีไฟเกิดขึ้นมาแล้วเพราะฉะนั้นฉันจะเอาอาหารที่หาได้มาย่างเอาไว้ก่อนก็แล้วกันส่วนอุ้งเท้ากระต่ายก็จะวางไว้ตรงนี้
เยี่ยมเลย เอ็น เจ เอาแหละและนี่คือ sapling สิ่งที่เราต้องการในวันนี้เยอะๆเลยนั่นก็คือต้นอ่อนของต้นไม้นั่นเองเราจะทำการหยิบมันมาแล้วก็ปักมันลงไปรอบๆแคมป์ไฟของเราแบบนี้เหมือนว่าจะปักได้ใกล้แคมป์ไฟที่สุดคือตรงนี้หรือเปล่ายังยังไม่ได้เอ๊ะตรงนี้ก็ยังไม่ได้ได้หรือยังได้หรือยังเฮ้ยเชื่อโอเคได้แล้วนี่คือจุดที่ปักได้ใกล้ที่สุดจากแคมป์ไฟเราจะทำการหา sapling มาเยอะๆแล้วก็ปักรอบๆแบบนี้เลยนะครับทุกคน
นายจะปลูกตรงนี้เหรอชิกกี้
ใช่แล้วอันนี้คือจุดที่ใกล้แคมป์ไฟที่สุดที่เราสามารถปัก sapling ได้อะ
มันจะอึดอัดเอาหรือเปล่า
เอ๊ะถ้าอยากได้ใหญ่กว่านี้หรอ
อืมฉันว่าใหญ่กว่านี้อีกหน่อยหนึ่งก็ดีนะ
คือว่า sapling เนี่ยมันไม่ได้ตกจากต้นไม้ทุกต้นนะมัน
ก็นายเป็นนักตัดไม้ไม่ใช่เหรอ
เออเออก็ก็ได้ก็ได้งั้นเดี๋ยวฉันขยายให้หน่อยก็ได้
โอเค
แล้วเวลาเราปลูกเนี่ยเราจำเป็นจะต้องปลูกให้มันชิดกันมากที่สุดนะครับทุกคนชึบแบบนี้เพื่อที่มันเนี่ยจะไม่มีช่องว่างระหว่างต้นไม้เวลามันโตขึ้นมา
อันนี้เอาไป
เจ๋งแจ๋วเอ้นี่คะฉันเป็นคนปลูกต้นไม้หรือเป็นคนตัดต้นไม้กันแน่ละเนี่ย
เป็นทุกอย่างเลย เอาละฉันก็จะตัดไม้ต่อไป นี่ฉันช่วยนายตัดไม้ด้วยนะเนี่ย
เจ๋งแจ๋วเลย เอ็น เจ โอ้โหฉันไปอ่านในคอมเมนต์มาเนี่ยเขาบอกว่ากวางอ่ะในคืนแรกมันจะไม่ทำไม่ทำการโจมตีเราเพราะฉะนั้นเนี่ยคืนแรกชิวๆเลยตัดไม้ได้ทั้งคืน
โอเคก็สบายแล้วพวกเรา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วเฮเฮ้ยพอมันไม่มีพอไม่มีไฟฉายแล้วมันมืดจังเลยอ่ะ
อย่างนี้แหละนะเริ่มใหม่ เอ็น เจ เอาอะไรมากอุ้ยอุ้ยตกใจหมาอุ้ยหมาป่าคิดว่าห้าวนี่ตัดเลยนี่บวกหมาป่าตัวตัวโชว์เรียบร้อยโถบอกเลยหมาป่าก็ไม่เท่าไหร่ครับน้องๆอุ้ยโอ้โหเปิดมาก็เจอปืนรีโวโวเลยเจ๋งแจ๋ว
โอ้ยโกงเกินว่าแแต่มีลุงมาแลกของไหมอ่ะ
เอ๊ะปกติคืนแรกน่าจะมานะเอ็นเจว่าแต่เราได้ขากระต่ายครบสามอันยังอ่ะ
ครบแล้วฉันวางไว้ที่แคมป์เลย
เจ๋งแจ๋วเลยก่อนอื่นนี่ต้องแลกอันนี้ก่อนเลยกระเป๋ากระเป๋าได้แล้วกระเป๋าใหญ่
ฉันก็ได้มาเหมือนกันแล้วต่อไปฉันนี่เปลี่ยนขวานเลยได้หนังหมาป่ามาพอดีเมื่อกี้
โอ้ยฉันก็อยากได้หนังหมาป่าเหมือนกันนะหาให้หน่อยสิ เอ็น เจ
ได้เลยเดี๋ยวฉันจะจัดการให้ออกไปล่าดีกว่าเดี๋ยวจะไปทางไหนดีแล้วเนี่ยโอ้เจอแล้วโอ้ยหมาป่าโหยตีไกลเหมือนกันนะเนี่ยทำไมจู่ๆถึงตีไกลขนาดนี้
เอาแหละเป็นอาชีพตัดต้นไม้ก็ต้องตัดตัดตัดเข้าไปตัดตัดตัดเข้าไปโชว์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 นี่ตัดแบบมีสไตล์
เออหน้าที่ตัดไม้นี่เป็นหน้าที่ของนายเลยนะชิกกี้โอ๊ตโอ๊ตแต่ว่าเครื่องนี้อยู่ตรงไหนอ๋อเจอแล้วเครื่องที่สองยังปลอดภัยอยู่ไหมอ่ะ
คืนที่สองอ่าไม่แน่ใจเหมือนกันนะ เอ็น เจ เหมือนว่ามันจะโจมตีหลังจากที่จะมี cutscene ที่มันกำลังกินกวางอยู่เอ็น เจ
อ๋อเข้าใจแล้วงั้นก็มีกวางเท่าไหร่เท่ากับว่าเราต้องวิ่งสินะเพราะว่าฉันไม่มีไฟฉายซะด้วย
เฉาะเฉาะเข้าไปตัดเข้าไป ต้นไม้ใช้เยอะเหลือเกิน
ฉันหวังว่าฉันจะไม่ตายตั้งแต่วันแรกนะเนี่ย
เออวันนี้มันจะโจมตีเราไว้อะกวางอะฉันไม่แน่ใจแล้วคืนที่สองถ้าอยากรู้แล้วก็เราก็ต้องรอดูว่ากวางจะโผล่มาหรือเปล่าตอนนี้ฉันยังไม่ได้กลับแคมป์เลยเนี่ย
แต่ก็ยังไม่ได้กลับเหมือนกันที่น่ากลัวกว่ากวางก็คือหมาป่าเนี่ยแหละ
เฮ้ยระวังเดินไปจ้ากับหมาป่ากลางป่า เอ็น เจ ยิ่งมืดๆอยู่มองไม่ค่อยเห็น
ก็นั่นน่ะสิโอ้
โอ้ยมีเสียงน่ากลัวน่ากลัวด้วย
โอ้มืดแล้วกลับบ้านดีกว่าฉัน
อุ้ยกลัวอะไรมันไม่โจมตีหรอกนะ เอ็น เจ
เออจริงด้วยแฮะนี่ฉันมาสุดแมปแล้วอะเหมือนจะต้องเพิ่มกองไฟให้ใหญ่กว่านี้หน่อยนะเนี่ย
กองไฟละแค่เวลอะไรเองใช่ไหมแคบเกิน
นี่ ชิวๆไหนไม่มีหมาป่าแล้วเหรอเก็บเก็บดอกไม้เก็บดอกไม้เอาไว้แลก
โอ้โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยคืนคืนที่สองมันก็โจมตีแล้ว
เฮ้ยอะไร
เอ็น เจ ฉันโดนแล้วฉันโดนแล้ว
อ้าว แล้วฉันโอ้โหชิกกี้นายหลอกฉันเหรอเนี่ย
เฮ้ยฉันก็นึกว่ามันไม่มาคืนนี้ไปดีกว่าโอ้โหเจ้าหนูวิ่งมารับฉันด้วยเจ๋งแจ๋วเลย
โอ้โหตาขาวเชียวต่อไปคงเป็นฉันแล้วล่ะ
พชึบพชึบโอเคเข้าแคมป์เรียบร้อยโอ้เดี๋ยวนะเจ้าหนูมาทำการเอาอาชีพนักทำอาหารมาที่นาโอ้โหดูอาหารใส่ผงชูรสเรียบร้อยเลยเอ็นเจ
โอ้โห อร่อยห่อไปเลย
นี่นะครับเจ้าหนูพร้อมกับผงชูรสคู่ใจของเขา <laughs> โอ้ยกินอิ่มสุดๆมันฟุยโยอีกแล้ว เอ็น เจ
ฟุยโยอีกแล้วเหรอ
เอาแหละไหนดูซิได้ sapling มากี่อันสิบสองอันโอ้ก็เร็วเหมือนกันนั่นเนี่ย
เรียบร้อยขยายกว้างขึ้นแล้วฉันจะได้ตามหาเด็กต่อไปส่วนนี้อันนี้ฉันเอาเหล็กมาฝากเฮ้ยใครเอาไปฉายมาฉันไปละขโมยแล้ว
น่าจะเป็นเจ้านูบเอามาเผื่อมั้ง
เจ๋งเจ๋วเป็นนูบที่พึ่งพาได้จริงๆ
เป็นนูบที่พึ่งพาได้จริงๆ
ตามเก็บไปเลยโอ้นั่นหอคอยมีหอคอยอยู่ตรงนี้ด้วยเหรอแล้วนี่ก็ซากเครื่องบินชิกกี้นายมาตรงนี้หรือยังเอามีกล่องอ้าว
น่าจะไปมาแล้วนะ เอ็น เจ ที่ฉันได้ปืนแหละ
โอ้ยอย่างนี้นี่เอง
ว่าแต่ต้นไม้นี่ถ้าเกิดวางไม่ชิดมากนี่พวก monster มันจะเดินเข้ามาได้ใช่ไหมอะ
ใช่แล้วมันก็จะมีรูโบในใจยังไงล่ะ
ดูโบในใจเลยเหรอ
โอ้ ฉันเจอขวาน
โอ้เจ๋งแจ๋วเลยตอนนี้เธอก็มีขวานระดับเดียวกันกับฉันแล้วสินะ
ใช่ฉันมีแล้วล่ะ
มาโถเอ้ยรู้สึกไม่พิเศษเลยแฮะอุตส่าห์เกิดมาพร้อมขวานโหด
ถ้าโหดจริงนะจะต้องเกิดมาพร้อมกับขวานแดงอะชิกกี้
โอ้จริงด้วยมันมีขวานที่โหดกว่านี้นี่นะ
โอ๊ยทำไมหมาป่ามันถึงได้ตีไก่ฉันไม่เข้าใจเลย
เอาแหละได้เวลาไปตัดต้นไม้อีกฝั่งหนึ่งของโลกแล้ว let's go
โอ้โหฝั่งหนึ่งของโลกเลยเลยไปไปมามาฉันจะตายเอานะเนี่ย
ตอนนี้ฉันได้ทำการตัดต้นไม้โดยที่ไม่เก็บไม้ด้วยเหรอ เอ็น เจ รู้เปล่า
ทำได้ยังไงอ่ะ
ก็คือตัดต้นไม้ทิ้งแล้วเก็บแค่ sapling อย่างเดียวอะ
โอ้อย่างนี้เนี่ย
แล้วก็กองกองไม้ทิ้งไว้อะเดี๋ยวค่อยวิ่งมาเก็บทีหลังแล้วกันนะเป้าหมายของฉันคือการบิ้วกำแพงไททันให้ได้ก่อนนะโอ้เดี๋ยวนะได้ยินเสียงเด็กร้องโอ้ฉันเจอถ้ำใช่แล้วบ้านเราอยู่ใกล้ถ้ำมากเลย
เอ้ยเจอแล้วเหรอ
เอ็น เจ ต้องบอกว่าถ้ำอยู่ใกล้บ้านเราสิ
โอ้ ข้ามาแล้วข้าจะมาช่วยพวกเจ้าปลดจากพันธนาการเจ้าเด็กน้อย
เอ็น เจ มันจะตอนกลางคืนแล้วนะเธอจะบวกเลยเหรอ
ฉันบวกอยู่แล้วสิ
โอเค
นี
โอ้โหสมก็เป็นนินจาจริงๆเลย
่ โอ้เปลืองอะเนี่ยป้าโอ้เปลืองมาก
ว่า เอ็น เจ มันตอนกลางคืนแล้วอะดูท่าน่าจะได้เวลากลับแล้วแหละว่าแต่เธอช่วยเด็กเสร็จหรือยังอะ
ฉันยังไม่ได้ช่วยเลย
เอายังไม่ได้อีกเหรอ
โอเคไม่ได้มาแล้ว
เหมือนว่าเจ้ากวางจะยังไม่ออกมานะคือแรกๆนี่ออกมาช้าชะมัดเลยฮะพอลองเป็นคืนหลังๆสิโอ้โหกลางคืนปุ๊บออกปั๊บ
อ่ะแน่นอน
เฮ้ยอ้าโอ้ยโอ้ยโอ้ยมาเกิดตรงหน้าฉันตกใจหมดเลย
เฮ้ยอะไร อ่ะ
jump scare เฉย
โอ้ยฉันตกใจเพื่อน เจ้ารู้ไปอยู่ตรงนี้ได้ยังไงเนี่ยได้ยินเสียงอยู่นะเสียงฝีเท้าบางอย่าง
ใช่แล้วมันอยู่เนี่ยแหละใกล้ๆนี่เลย เอ็นเจ
วายเจอควัน
กลับแคมป์ก่อนแล้วเจ้ากวางยังไงก็ตามไม่ทัน นะจื๊บเรียบร้อย
ตอนนี้มันน่าจะหันมาเล่นงานฉันแทนหรือเปล่า
เป็นไปได้นะ เอ็น เจ เอาแหละกลับแคมป์มาฉันก็จะทำการปลูกต้นไม้ต่อโอ้โหวันนี้นี่ฉันรักโลกสุดๆไปเลย
โอ้
ชิกกี้ผู้รักโลก
เอาละกลับมาแล้วนี่ดูอาหารของฉันโอ้แต่ว่านี้ไม่ใช่อาหารนะฉันว่าพวกเราควรที่จะแบบว่าเก็บหนังไว้ดีๆหรือเปล่าเดี๋ยวหายอีก
นั่นสิไปหาที่วางดีๆสิ เอ็น เจ
เอองั้นฉันจะวางแบบไม่ให้ทับถมกันเท่าไหร่
ว้าวมาแล้วเหรอไดโนคิดมาเร็วเหมือนกันนั่นเนี่ยเอาแหละโอ้โหเป็นไงล่ะกำแพงไททันฉันดูเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาแล้วนะ
เรียบร้อย สุดยอดเอาละกินข้าวก่อน
เอาแหละได้เวลาออกเดินทางโอ้เดี๋ยวนะลืมไปต้องกินข้าวก่อนนี่นะเฮ้ยเจ้าดูขออาหาร เอ็ม เอส จี หน่อยสิอาหารที่ใส่ผงชูรสอ่ะ
โอ้โหนายนี่ชอบเป็นพิเศษเลยนะเนี่ย
เออโอ้โหเยี่ยมเลย
ไปละพุ่งละปูดปูดสำรวจ
โอ้โหโอ้โหทำเสร็จปุ๊บโรยโรยผงต่อ
ใช่เลยแบบนี้อร่อยหอ
เทให้ทั้งขวดเลยครับ
โอ้โหเจ้าหนูมันบอกว่าเทให้ทั้งขวดเลยไอ้เจนเจ
โอ้โห อูมามิครบรสที่สุด
ถึงเวลาเฉาะต้นไม้ต่อนี่ยังไม่ถึงครึ่งกำแพงเลยนะเนี่ยจะถางป่าหมดอยู่แล้วเอ็นเจ
ก็นั่นน่ะสิ ฉันก็มาเปิดกล่องสำรวจแมปต่อไปเพื่อจะเจอเด็กโอ้ฉันลืมดูแฮมเมื่อกี้เด็กคนไหนทำไมมันถึงเอากระเป๋าเข้ากระเป๋าไม่ได้ใช่ไหมคะใจเย็นก่อนพวกโอ้โห โชคดีอะไรขนาดนี้
โอ้เดี๋ยวนะเหมือนฉันจะเดินมาเจอ stronghold แหละเอ็นเจ
ว้าวส่วนฉันเดินมาเจออะไรเนี่ยโอ้ฉันเจอที่ขาไม่ดีแล้วชิกกี้
เจ๋งแจ๋วเลยโอ้โหเหมือนเราจะเจอสิ่งก่อสร้างครบเร็วแฮะรอบนี้
แน่นอนมาพร้อมดวงกันสักอย่าง
ดูเหมือนวันนี้จะเดินทางไปแบบว่าราบรื่นนะการเดินทางของเราในวันนี้เนี่ย
แต่ว่าขวานนี่ตัดไม้นานชะมัดเลย
ก็ใช่แต่สิโอ้โหเอ้ยอยากจะได้ขวานที่มันดีกว่านี้เหมือนกันนะเนี่ยโอ้นี่ไง stronghold อันเบลอเลยปราสาทรูปเพชรดูเหมือนว่าขนาดปราสาทนี่ยังไม่เปิดประตูเลยเอ็นเจเรามาเร็วเกินไป
แล้ว
เป็น
มาเร็วเกินอ่ะ
ใช่ขึ้นว่านับถอยหลังสามนาทีอ่ะถึงจะเปิดประตูเรามาเร็วไปนิดหนึ่งนะเนี่ย
โอ้ my god คืนนี้จะโดนโจมตีแล้วนี่นา
เฮ้ยมาไวชะมัดเลยแฮะฉันเจอบล็อก seed สำหรับต้นเพชรไอ้ต้นต้นพริกแล้วเอ็นเจ
เจ๋งแจ๋วหูยในที่สุดพวกเราก็ได้ปูดปูดกันแล้ว
ในวันนี้เราจะมีพริกกินแล้วแหละ เอ็น เจ
แต่ประเด็นเลยคือบ้านเรากำลังถูกโจมตีแล้วนุบอยู่บ้านน่าจะปลอดภัยเดี๋ยวนึง
เอ่อเจ้าหนูน่าจะปลอดภัยแหละ เอ็น เจ เอาเป็นว่ารีบวิ่งกลับบ้านไปช่วยมันก่อนเร็วเข้า เอ็น เจ ไปแล้ว
โอเคกลับก็กลับ ยังต้องการฉันอยู่ไหม
ย่อย่อโอ้โหเจ้าหนูตัวเดียวโซโล่สามตัวเลยอะ
โอ้ บอกแล้วไงว่าไว้ใจได้คนนี้
มาช่วยแล้วโอ้โหโอ้โหโอ้โหเออเออโอ้มาช่วยตายนะสิแบบนี้โอ้โหถอยแล้วฉันเรียบร้อยโอเคแล้ว เอ็น เจ ตอนนี้จัดการเรียบร้อยเจ้าหนูเก็บหมดเลย
สุดยอด
แล้วก็เอาไปใส่แล้วชึบเรียบร้อยกลับบ้านมาตอนกลางคืนก็ได้เวลาปลูกต้นไม้ต่อดูเหมือนว่ากำแพงจะเสร็จเร็วกว่าที่ฉันคิดเยอะเลยนะเนี่ยเอาจริงๆเนี่ย
นายว่าอย่างนั้นเหรอ
ใช่แล้วแหละ
นี่ปลูกมาห้าวันแล้วยังไม่ถึงครึ่งหนึ่งเลยเนี่ย
เดี๋ยวนะนี่ยังไม่ถึงครึ่งอีกเหรอ
ก็ยังละสิ
เอาเฮ้ยโอ้โหเพิ่งได้แค่นี้เองเหรอเนี่ย
ชิกกี้นายตัดไม้มาเติมไฟให้หน่อยสิฉันต้องการพื้นที่เพิ่ม
โอ้ต้องการพื้นที่เพิ่มใช่ไหม
ไม่อย่างนั้นฉันจะหาเด็กครบได้ยังไงกันล่ะ
โอเคเข้าใจแล้วเดี๋ยวฉันไปเก็บเพิ่มให้แล้วกันนะพอดีว่าฉันตัดไม้ไว้แล้วฉันไม่ได้เก็บไม้เลยเก็บแต่ sapling อย่างเดียวชึบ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 ใกล้ๆนี่ก็มีไม้เยอะแยะเลยโอ้โหเอ็นเจพริกโตแล้วที่ฉันปลูกเมื่อวานน่ะ
เจ๋งแจ๋วปูดโอ้ยอย่างนี้แหละที่ฉันต้องการ
โอ้โหแบบนี้แล้วก็เราสามารถวิ่งรอบ map ได้แบบ easy easy เลยอะ
มีพริกกินทั้งแมปเลยนะเนี่ย
ว่าแต่เวลาเรากินแล้วมันเกิดใหม่ไหมอะ
เออตามทฤษฎีแล้วควรจะเกิดใหม่แต่อันนี้ฉันก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน
<laughs> เอาแหละฉันเอาไม้มาเติมให้เธอแล้วชุบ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 
เติมตอนฝนตกซะด้วย
โอ้โหเดี๋ยวนะหน่วยทำอาหารของเราก็ทำอร่อยสุดๆไปเลยทำแซ่บสุดๆใส่
มา
ผงชูรสแบบเต็มที่
ไม่ค่ะตกบกพร่องแต่อย่างใด
เอาแหละปลูกต้นไม้ต่อวันนี้เป็นการ
เออ
survival ที่สบายใจมากๆเลยหน้าที่หลักของฉันคือการปลูกต้นไม้
ไปช่วยเด็กก่อนฉันเจอแล้ว มาเลยพวกมาเยอะไปไหมสวยมีคุณนายนี่มันโกงดีจริงๆเลยว้าว เอาล่ะไม่ต้องร้องฉันมาแล้ว
ช่วยเด็กได้แล้วเหรอเอ็นเจ
ใช่ได้แล้วเรียบร้อยคนที่สอง
เจ๋งแจ๋วเลย
โอ้โหได้ปืนมาแล้วเอาล่ะต่อไปไปสำรวจในจุดที่ยังไม่ได้ไป
โอ้มาแล้วเหรอเด็กตัวที่สองเอ้ยเด็กคนที่สอง
โอ้โหคนที่สองเรียกเป็นตัวโหเสียชาติเกิดหมดเลย
ไปได้ไวมากเลยแฮะวันนี้
อุ้ยโรย เอ็ม เอส ซี นี่มันอิ่มหนำสำราญจริงๆ
ใช่ไหมอ่ะกินแค่คำเดียวก็เกือบอิ่มแล้วอ่ะโอ้โหอือหืออือหือรู้สึกคันคันปากยังไงไม่รู้เหมือนโซเดียมทำพิษ เอ็น เจ
เอ้ยคิดมากนะ
เฮ้ยเจ้าดูนี่นายใส่ผงชูรสลงไปเยอะแค่ไหนเนี่ยฮะ
อ๋อน่าจะห้าขวดแล้วครับ
โอ้โห
ห้าขวดโอเคไม่ใช่ห้าเหยาะแต่เป็นห้าขวดนะ
ละมุนลิ้นเลยคราวนี้ต่อไปฉันจะไปสำรวจทางฝั่งนู้นชิกกี้นายอย่าลืมเติมไฟเรื่อยๆด้วยนะ
โอ้ยฉันปลูกต้นไม้อยู่อย่างเดียวเลยอะตอนนี้เอ็นเจ
นายก็ต้องตัดไม้เอาไปด้วยสิตัดไม้เอาไปเติมด้วยไม่งั้นฉันก็หาเด็กไม่ครบนะสิ
อ๋อโอเคโอเคเข้าใจแล้วชืบโอ้โหปลูกต้นไม้จนเหนื่อยไหนดูซิว่ามาถึงไหนแล้วโอ้โหโอ้โหปลูกตั้งนานเพิ่งจะได้ครึ่งทางเหรอเนี่ยเฮ้ยมันใช้เวลาเยอะกว่าที่คิดนะเนี่ยโอ้โห
โอ้ฉันจะกลับมาบ้านก่อนลุงมาหรือยัง
ลุงแลกของมาแล้วเอ็นเจ
เดี๋ยวหาหนังก่อนนะ
อุ้ยเดี๋ยวนะเธอเธอไปหาหนังทำไมมาเป็นตัวเลยเนี่ยโอ้โหเอ็นเจหมีตัวเบ้อเร่อเลย
โอ้โห มันเป็นเรื่องปกติพอดีเอาไปหิ้วหมีมาละสิ
ว่าแต่เธอมีหนังหมาป่าปกติให้ฉันไหมอะ
หนังมาป่าปกติเหรออืมฉันก็มีอยู่นะมีตั้งเยอะไม่ใช่เหรอ
หนังหมาป่าปกติเอ่ออ๋ออยู่นี่ไง
ใช่แล้วแล้วก็มีอัลฟาอยู่ตรงนี้ด้วยนะ
เจ๋งแจ๋วเลยเอาไปแลกก่อนแป๊บหนึ่งอะชึบ
ต่อไปหนังหมีเอาหมีแลกเลยได้ไหมอ่ะเนี่ยแลกไปทั้งตัว
<laughs> หนังหมีไม่มีมีแต่หมีอ่ะ
เจงเลย
เอาแหละแล้วก็อัลฟาแลกเลยถุงขนาดใหญ่ได้แล้วโอเคคราวนี้ก็จะได้เก็บไม้มาใส่แคมป์ไฟเพิ่มแล้วตอนเนี้ย
ดีมากเพราะว่าฉันกำลังจะตามหาเด็กคนต่อไป
โอ้โหไวชะมัดเลยโอเคโอเคโหเอ็นเจมาดูนี่สิแป๊บเดียวเจ้าหนูมันทำแบบว่าชั้นวางอาหารขึ้นมาแล้วอะ
โอ้ฉันนายยังช้าอยู่นี่ฉันซดเลย
โอ้เธอซดไปเรียบร้อยแล้วโอ้โหโอ้โหโอ้โหเห็นต่อหน้าต่อตาเลยโรยผงชูรสอีกแล้ว
โอ้โหอร่อยหอเลยนะของอย่างเงี้ย
โอ้โหแล้วเป็นแบบว่าสตูแบบใส่ผงชูรสขอชิมหน่อยแล้วกันโอ้โหเกือบเต็มทีเดียว
โอ้โหจะมืดอีกแล้วโอ้ว่าจะออกไปตามหาเด็กสักหน่อย
เอาไว้ว่าเดี๋ยวฉันรีบวิ่งเก็บท่อนไม้ก่อนแล้วกันท่อนไม้ที่ฉันตัดไว้อยู่ไหนแล้วเนี่ย
นายจำได้ไหมอยู่ที่ไหนบ้าง
อ๋อวิ่งไปวิ่งมาน่าเจอน่าจะเจอเองแหละเอ็นเจเพราะว่าฉันตัดไว้เยอะมากเลยแหละตัดไว้ในทุกๆที่ล้มไปทางไหนก็เจอต้นไม้กิ่งไม้
มืดแล้วชิกกี้
ไว้มืดแล้วอย่างนั้นเหรอโอ้โหกำลังรีบกลับเลยการที่มีพริกเกิดตาม map นี่มันดีจริงๆเลยนะเอ็นเจปูดปูด
ไหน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 
นี่ไงมันมากันแล้วจัดการจัดการจัดการโชะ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 นี่นี่โชะเรียบร้อย
โอ้ยเหลืองเลยชิกกี้นายเนี่ย
สงสัยบวกโหดไปหน่อยช่วยไม่ได้เลือดมันร้อนพี่มันเป็นนักเลงไอ้น้องเฮ้ย
เออเชื่อแล้วเราว่าเป็นนักเลงรอบที่แล้วเป็นนักเลงไม่ค่อยได้ทำอะไรเลยนะ
แต่อย่าพูดถึงอาชีพรอบที่แล้วที่ใช้เลยคือเศร้าใจมากเลยใช้อาวุธปืนไม่ได้
อุ๊ยแต่ปลูกไม่ตรงอ่ะ
เฮ้ยเอ็นเจทำอะไรของเธอเนี่ยฮะ
<laughs>
นี่เธอบังอาจมาทำให้ต้นไม้กำแพงสุดสวยของฉันเบี้ยวอย่างนั้นเหรอ
อะไรของนายนะฉันไม่ได้ตั้งใจสักหน่อย
นี่เธอดูความ perfect ในการที่ฉันปลูกไว้เห็นไหมนี่โอ้โหเรียงสวยแบบว่าเนียนไม่มีเบี้ยวเอ๊ะไม่ไม่มีเบี้ยวไหม
เบี้ยวไปหมดเลยแล้วบอกไม่มีเบี้ยว
<laughs> อ่ามันก็ต้องมีบ้างไงโอ้โหโอ้โหนี่ไม่ไม่มีเบี้ยวเลยเป็นไงไม่ไม่มีเบี้ยวเลยจริงๆไม่มีไม่มีเลย
พูดกับใครเขาก็ไม่เชื่ออ้ายสวยแล้วช้าพอดีหรอเด็กเอ๋ยเด็กน้อยอยู่ไหนเอ่ยมานี่แล้วกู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 
เอ็นเจนั่นเป็นวิธีเรียกเด็กอย่างนั้นเหรอ
ใช่แล้วชิกกี้ฉันต้องการพื้นที่เพิ่ม
โอเคเข้าใจแล้วเข้าใจแล้วกำลังเก็บไม้เลย
เออ
วันนี้เธอไปช่วยเด็กเหรอเอ็นเจ
ฉันไม่ได้ไปช่วยเด็กพอดีว่าฉันมาหาเด็กตามหาเด็กอยู่แต่ว่ามาเจอกรงขังสัตว์อะของเจ้าพวกโจรนั่นก่อนนะปุ้งปุ้งไม่เน่เรียบร้อยจะไม่แถมเนื้อให้หน่อยหรือไงเฮ้ยโอ้โหแต่ฉันจะเข้าไปเปิดกล่องยังไงล่ะเนี่ยอุ้ยโอ้โหโอ้โหหมาหมากัดไปก่อนดีกว่า
เอาแหละฉันว่าเติมเชื้อเพลิงรอบนี้ก็อาจจะเต็มแล้วหรือเปล่าเนี่ยเดี๋ยวลองก่อนสิ
ฉันหาทางเข้าบ้านไม่ได้อะ
จึบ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 โอ้ฉันลืมคิดเรื่องทางเข้าบ้านไปเลยแฮะว่าแต่เราจะทำทางข้างบ้านเข้าบ้านเป็นยังไงอะเอ็นเจ
เป็นรูเล็กๆแล้วกันชิกกี้
เป็นรูเล็กๆอย่างนั้นหรองั้นเดี๋ยวค่อยตัดสักต้นหนึ่งเพื่อเป็นทางเข้าบ้านแล้วกันตอนนี้ก็ปลูกไปก่อนโอ้โหเหลือแค่นิดเดียวจะเต็มอยู่แล้วอะ
ได้แล้ว อีกนิดเดียว
เอ๊ะเดี๋ยวนะเจ้านั่นมันตามใครมาโอ้โหนูบทางนี้นูบทางเข้าบ้านอยู่ทางนี้
โอ้โหหาทางเข้าบ้านไม่เจออีกคนละสิเนี่ย
เจ้านูบก็หาทางเข้าบ้านไม่เจอเหมือนกันวิ่งอ้อมบ้านเลย
อีกนิดเดียวเองชิกกี้
โอ้ยนี่ไงเจ้าหมามันเดินมาติดจริงด้วยอ่ะอุ้ยเจ๋งแจ๋วเลยฟันได้ด้วย
โอ้โห easy
อ่าเจ้านูบเมื่อกี้นี้ฉันเห็นนายหาทางเข้าบ้านไม่เจอใช่ไหมล่ะเฮ้ยเอานี่ฉันเอาไม้มาเติมแล้วเอ็นเจรอบนี้เนี่ยเต็มพอดีนะฉันว่าแคมป์ไฟเลเวลห้าแล้วเอ็นเจเจ๋งแจ๋วไหมล่ะ
อุ้ย โอ้โห
เดี๋ยวเดี๋ยวเกิดอะไรขึ้น
พอเข้ามาในบ้านเจอหมาป่าจะสวบเขาให้แถมไฟเลเวลห้าแล้วเหรอ
ใช่แล้วเปิด map เพิ่มอีกหนึ่งขั้น
จริงเจล
ได้เวลาตัดไม้เพิ่มแล้วสิ
โอ้ยทำไมรอบนี้ฉันได้ med kit เยอะจังเลยอะเหมือนเป็นลางสังหรณ์ไม่ค่อยดีเอาละเจ้าหมี โอ้โหจังหวะไม่ดีเลย สงสัยต้องใช้คุณนายนี่แน่นี่แน่นี่แน่เออกุญแจ เรียบร้อยฉันมาช่วยแล้วเด็กน้อยและเราก็ได้ตัวเจ้าปลาหมึกมาเป็นที่เรียบร้อยเออต้องรีบกลับบ้านบ้านโอ้ไม่นะโอ้ยโหยขวานหายเลยขวานโหดซะด้วย
เฮ้ยเอ็นเจรีบกลับมาช่วยแล้วตอนนี้มันมาปลุกแล้ว
โอ้จะรีบอยู่ อ๋อมันต้องสดสดก่อนจังหวะนี้อุ้ยตกใจโอ้โหแดงแดงเถือก
เฮ้ยเกือบตายอ่ะ
ให้ฉันมาทำไมเนี่ย
โอ้นี่ตรงนี้มีติดอยู่อีกหนึ่งตัวเดี๋ยวฉันจัดการให้อุ้ยโอ้โอ้โอ้
โอ้ อะไรยิงผ่านหัวไปแบบ โอ้ยชิกกี้
โอ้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 เกือบตายเกือบตายโอ้เธอไปช่วยเด็กมาได้อีกหนึ่งคนแล้วอย่างนั้นเหรอ
ใจแล้ว
เด็กปลาหมึกสินะสีเหลืองหนีมาแล้วโอ้โห
แล้วก็เลือกคนสุดท้ายแล้ว
เหลือแค่คนเดียว
อันนี้หนังหมี
โอ้โหเธอที่สมกับเป็นสายล่าจริงๆล่าของมาไวมากเลยแล้วเออแล้วดูสายฟาร์มของเราสิ
ใช่แล้ว
เอ็น เจ
สุดยอดเลยอาหารก็มีกิน
หันมาอีกทีหนึ่งเผลอแป๊บเดียวเธอดูแปลงผักนี่สิ
โอ้โหนี่อะไรกันเนี่ย
แปลงผักแบบว่าแปลงผักมหาศาลนี่มัน sigma noob ชาวไร่ชัดๆแล้วก็มีอาหารกินแบบเยอะมากๆเลยในตอนนี้สมกับเป็นลูกกระจอกของพวกเราจริงๆเลย
ชัดเจนเลย
เอ็น เจ
สุดยอดแต่ว่าชิกกี้ฉันอยากได้กระสุนจังเลยอ่ะ
โอ้กระสุนเหรอฉันเห็นเจ้านูบมันอัปเกรดโต๊ะครับโอ้โหเจ้านูบอัปเกรดโต๊ะครับมาถึงขั้นสุดแล้วอะ
โอ้จริงเหรอ
ใช่แล้วขาดแค่ไม้อย่างเดียวเดี๋ยวไปหาไม้ให้แป๊บนึงนะ
โอเค
ว่าแต่เธอมีขวานแดงใช่ไหมอะ
อ๋อใช่แล้วล่ะ
โอ้ยเสียดายจังเล่ย
นี วายเป็นสายตัดไม้แต่ไม่มีขวานแดงได้ยังไงกันเนี่ย
เดี๋ยวนะ เอ็น เจ พอสังเกตดีๆแล้วเนี่ย
ทำไมเหรอ
อาหารที่เป็นสตูเนี่ยมันมีอันที่มันเป็นชามใหญ่ด้วยนี่นะ
ใช่แล้ว
เป็นชามเล็กกับชามใหญ่
แสดงว่ากินแล้วอิ่มไวแน่เลย
เป็นแบบว่าอิ่มขั้นเทพถ้าทางเลเวลการทำอาหารของเจ้า noob เอ ไอ ของเราเนี่ย Sigma Noob เนี่ยมันจะแข็งแกร่งขึ้นเป็นขั้นสุดยอดแล้วนะ
ก่อนอื่นเลยอยากได้โต๊ะ craft กระสุน craft เลยละกันนะในพื้นที่บ้านคับแคบนี้จะตั้งโต๊ะ craft กระสุนไว้ตรงนี้โอเคเตรียมอาหารไปสักสองชุดโอ้ยจะมืดอีกแล้วอ่ะนี่นะนี่นะนี่นะ เด็กคนสุดท้ายพี่มาแล้วโอ้ยคุณนายฉันหมดช่วยแล้วสิแต่ฉันยังมีไรเฟิลเว้ยอืมยังไม่ใช่เฮลุยเออลุกลุยเดียวหมีบอกคอดำบอกเลยว่ายิ่งตายยากตายเย็นอ้าวเอาสวยแล้วอ้าว
เอาเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นเนี่ย เอ็น เจ
ฉันตกกับดักโอ้
เฮ้ยโอ้โหอย่าบอกนะเธอไปลุยหมีคนเดียวเนี่ย
ย บอกว่าตกกับดักตายไง
โอ้โหไปลุยหมีมาสินะเอานี่ med kit ที่เธอให้โอ้เดี๋ยวนะตัวอะไรมันยืนอยู่ข้างเธอเดินยืนเป็นเพื่อนเลยอะ
เลือดมันเหลือนิดเดียวแล้วอะชิกกี้
โอเคแป๊บหนึ่งนะชึบนี่เนี่ยเฮ้ยโอ้โหโอ้โหมาแล้ว เอ็น เจตัวใหญ่กว่าหมีอีกเดี๋ยวนะเธอให้ฉันเป็นตัวล่อแล้วเธอไปเก็บของอย่างนั้นเหรอ
โอ้ ย ก็เพราะ med kit ฉันอยู่ตรงนั้นโอ้ย
งั้นฉันกลับบ้านก่อนแล้วกันโอ้โหไปแล้ว
เอ้ย
เดี๋ยวนะตอนนี้ที่เธอลุยกับหมีเพื่อไปช่วยเด็กคนสุดท้ายใช่ไหมอะ
ได้แล้ว
โหโซโล่อีกแล้ว
เรียบร้ อย
assassin ตัวจริงกระทิงแดง
เอาล่ะเจอคุณนายฉันหมดแล้วด้วยนะเนี่ย
โอ้โหก็เธอเล่นไปลุยหมีขนาดนั้นมันก็น่าจะหมดอยู่แหละหมีมันถึกจะตายอะเอ็นเจ
เรียบร้อยจะช่วยเด็กมาได้แล้ว
เจ๋งแจ๋วกลับบ้านมาเลย
โอเคเดี๋ยวขออืมว้ายเปิดกล่องมาได้เพชรฉันไม่ค่อยอยากได้เพชรเลยอ่ะฉันจะเก็บเนื้อไปฝากกันแล้วกันนะสู้กับหมีไปตั้งหลายตัวเชื่อไหมว่าไม่ได้ไม่ได้หนังหมีเลย
เฮ้ยโอ้โหเป็นไปได้ยังไงกัน
ไม่ได้สักหนังเดียวเพราะหนังที่ได้นั้นกลายเป็นขี้ไปแล้ว
โอเคส่วนกำแพงบ้านต้นไม้ของเรานะ เอ็น เจ ตอนนี้ใกล้จะสำเร็จแล้วแหละอีกเลยแค่นิดเดียวเท่านั้นเอง
จริง
ใช่แล้วเธอกลับมาเธออาจจะเห็นว่ามันเต็มแล้วก็ได้นะกำลังปลูกอยู่เลยตอนนี้ชื่อปลูกเข้าไป ปลูกเข้าไป ชื่อชื่อโอ้โหยังไม่พอฮะขาดอีกแค่ไม่กี่อันโอเคจะไปตัดไม้ต่อแล้ว
ฉันจะยิงหมีมีหนังไหมไม่มีแฮะ
เฮ้ยยังไม่ทันตัดไม้เพิ่มเลยเผื่อแป๊บเดียวจะตอนกลางคืนอีกแล้วเนี่ย
โอ้ในที่สุดฉันก็ได้ไฟฉายยักษ์มา
โอ้ตอนกลางคืนอีกแล้ว
บอกทีว่ามันไล่ใคร
มันไม่ได้ไล่ฉันนะตอนเนี้ย
โอเคไล่ฉันนี่แหละ
โอเคถ้าอย่างนั้นฉันก็ยังมีเวลาตัดไม้ต่ออีกหน่อย
โอ้ยตายังไม่แดงชิวๆชิกกี้หาเด็กมาส่งแล้วครับผมโอ้โหเด็กอยู่ก้นกระเป๋ามากเรียบร้อยครบสี่
โอเคเด็กครบสี่คนแล้วเจ๋งแจ๋วสุดยอดไปเลย เอ็น เจ โอ้เดี๋ยวนะมันมาไล่ฉันแล้วตอนนี้นี่เธอถึงแคมป์แล้วสินะ
หนึ่งแล้วล่ะ
โอเคกลับมาแล้วเดี๋ยวนะจะบอกนะว่าแปลงผักของเรานี่ก็ยังขยายไปเรื่อยๆอยู่แหละ
ใช่แล้วล่ะ
โอ้ เดี๋ยวนะบ้านเราจะเต็มไปด้วยแปลงผักแล้วเจ้าหนู
ชิกกี้นายอย่าลืมทำทางเปิดไว้ด้วยนะ
โอเคเอาเป็นว่าเดี๋ยวปลูกให้มันเต็มๆก่อนแล้วกันแล้วเดี๋ยวค่อยขุดทางออกไว้สักช่องหนึ่ง
เฮ้ยฟ้าผ่า
โอ้ไม่ต้องห่วงเรื่องฟ้าผ่าเลยเพราะว่าเจ้า Sigma Noob มันได้ทำการทำสายล่อฟ้าไว้เรียบร้อยแล้ว
อ๋ออย่างนี้นี่เอง
ดีจริงๆเลยสะดวกสบายสุดๆลูกกระจอกของเราที่ทำงานดีมากๆเลย เอ็น เจ เอาล่ะแต่ที่สำคัญที่สุดนะนะ เอ็น เจเป้าหมายของเราในวันนี้สำเร็จเรียบร้อยแล้วนี่ฉันได้ทำการปลูกล็อตสุดท้ายเท่านี้ก็ปิดกำแพงสำเร็จชื่อต้นสุดท้ายลงไปเลยเรียบร้อย
อะไรอยู่ ว้าวไม่พอแถมยังช่วยเด็กครบสี่คนแล้วที่เหลือก็แค่เก้าสิบเก้าวันก็คือภารกิจสำเร็จสมบูรณ์
ใช่แล้วแหละเอาแหละมันมีบางจุดที่มันปิดไม่สนิทฉันจะปลูกลงไปด้วยโอเคปิดสนิทแบบนี้ก็ไม่น่าจะมีตัวอะไรเข้ามาได้แล้วนะ เอ็น เจ
รวมถึงฉันด้วยที่อยู่ข้างนอก
โอ้จริงด้วยฉันลืมทำทางเข้านี่นะว่าแต่เราจะทำทางเข้าไว้ตรงไหนดีล่ะ เอ็น เจ
เออฉันก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะตรงไหนก็ได้มั้งแต่ขอแค่ไม่ติดตรงเต็นท์พอ
ไม่ติดตรงเต็นท์ใช่ไหมเดี๋ยวหาเอาเป็นตรงช่องนี้ละกันนะฉันว่าเฉาะเลยโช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 นี่เปิดทางสุดยอดไปเลยทีนี้พอได้ช่องมาแล้วเนี่ยฉันก็จะทำการเอาเจ้านี่นะ
ใช่แล้ว
Wood Rain Storage มาวางแทนที่แบบนี้โชเดนี่นี่เท่านี้ก็จะเป็นทางเข้าของเราแล้ว
ว่าแต่อยู่ตรงไหนอะชิกกี้ฉันกลับมาแล้ว
อยู่ตรงฝั่งป้ายนะ เอ็น เจ
โอ้
เป็นไงเจ๋งแจ๋วเลย
ฉันเอาเนื้อมาฝาก
โอ้แจ๋วเดี๋ยวนะฉันรู้สึกว่าเราจะต้อง craft Wood Rain Storage อีกสักหนึ่งอันเพื่อที่จะวางจากด้านในอ่ะ
โอ้โหอาหารที่อุดมไปด้วย เอ็ม เอส จี เต็มไปหมดเลย
พอเราวางด้านในอีกอันหนึ่งแบบนี้ปุ๊บเราก็จะสามารถกระโดดเข้ากระโดดออกได้โอ้โห easy เลยอะเรียบร้อย เอ็น เจ เสร็จสมบูรณ์แบบ
ว้าวนี่ทางเข้าของเราอย่างแจ๋ว
แจ๋วเลยโอ้โหอย่างเท่โอ้โหอาหารเรานี่มี
ได้ยินเสียงสดชัดเจนมาก
อาหารมีไม่อั้นเลยอะ เอ็น เจ ดูสิฟาร์มแครอทแบบใหญ่มากแถมมีชั้นวางสองอันบวกกับอาหารเต็มชั้นแล้วเดี๋ยวนะฉันเพิ่งสังเกต <laughs> เอ็น เจ
โอ้โห
เราเราเรามีอ่าโกดังแครอทด้วยแหละ
โอ้โหแบบว่าบอกเลยนะว่าไม่มีวันจบสิ้นกินได้ทั้งชาติเลยเนี่ย
โอ้โหอย่างคนนี้ของชอบเธอเลยเดี๋ยวเธอกระโดดเข้าไปในกองเลย เอ็น เจ
เฮ้ยใครก็จะไปเล่นแบบนั้นกันชิกกี้เล่นเป็นเด็กไปได้ โอ้โห อยากจะกินแครอทมันทั้งวันทั้งคืน
โอ้โหเข้ากับเธอแบบสุดๆทำได้ดีมากลูกกระจอก
เอาละต่อไป จนกว่าจะครบเก้าสิบเก้าวันฉันจะไปสำรวจแมปล่ะ
บอกเลยว่าตอนนี้เป็นฐานทัพที่ดูแข็งแกร่งแบบสุดๆไปเลยอ่ะ เอ็น เจ โอ้โห ไม่ต้องกลัวตัวอะไรอีกต่อไปแบบนี้ชิวๆอยู่แบบนี้ได้ทั้งวันทั้งคืนเลย
แถมอาหารก็มีไม่อั้นด้วย
โอ้จริงด้วยสิที่เธอพูดมาก็มีเหตุผลอาหารก็มีไม่อั้นแถมป้อมปราการก็แข็งแกร่งไม่มีตัวอะไรเข้ามาได้แบบนี้ หนึ่งพัน วันยังไหวอะครับน้อง
ใช่แล้วครับน้อ
ๆเออของจริงอะครับน้องๆขอตั้งชื่อว่ารีสอร์ทกลางป่า
งๆ เหมาะเหม็งเอาละชิกกี้ใกล้จะครบกำหนดแล้ว
โอ้โหครบแล้วเก้าสิบเก้าวันเรียบร้อย
ดูเจ้านั่นสิมองแคมป์เรายังโหยหา
โอ้ยถึงอยากจะเข้าก็เข้าไม่ได้บอกเลยแน่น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 ขนาดเนี้ย
เหงอกลับไปเลย
กลับไปเลยเออกลับลงท่อไปกลับลงท่อไปแต่อยากรู้จริงๆเลยว่าในท่อเนี่ยจะเป็นยังไงรออัปเดตใหม่ไม่ไหวแล้วเนี่ย
โอ้ยตูดกวางเห็นตูดเห็นตูดกวาง
เออจริง
เรียบร้อยแล้วพวกเราก็ทำภารกิจภารกิจได้สำเร็จ
ภารกิจสำเร็จแล้ววันนี้บ้านของเราที่ถูกล้อมรอบไปด้วยกำแพงไททันแบบว่ามหึมาป้องกันได้ทุกสัตว์ประหลาดทุกตัวไม่ว่าจะเป็นโจรหรือเจ้ากวางก็ตาม
ใช่แล้ว ใช่แล้วแล้วพวกเราก็ช่วยเด็กมาได้ตั้งแต่เนิ่นๆเลยด้วยว่าแต่เจ้าหนูทำอาหารอยู่ไหน
อย่าบอกนะว่ามันยังไม่เลิกทำอาหารนี่อ่ะ เอ็น เจ เฮ้ยเจ้าหนูมันยังไม่เลิกทำอาหารเนี่ยเก้าสิบเก้าวันแล้ว
โอ้ ยโอ้ยคนนี้นี่มั่นคงในอาชีพของตัวเองจริงๆ
เฮ้ยหนูพอได้แล้วหยุดทำอาหารได้แล้ว
โอเคครับจบนี้จะไปเปิดร้านต่อกับกอร์ดอนแรมซีนะฮะ
แล้วพวกเราจะไปอุดหนุนนะ
เจอกัน